จับตาแมทสงกรานต์ยังรักกันไหมเหตุภาพคู่สุดท้ายหลายเดือนแล้วกระแสข่าวรักๆเลิกๆของคู่รักดาราร้อนแรงประเดิมปีใหม่เลยทีเดียวอีกหนึ่งคู่ที่กำลังถูกจับตามองอยู่ในตอนนี้ก็คือคู่ของแมทภีรนีย์และสงกรานต์เตชะณรงค์แม้สาวแมทจะออกมาเคลียร์ไปแล้วว่าที่เห็นโพสต์แคปชั่นเศร้าๆเหงาๆก่อนหน้านี้นั้นเป็นเพราะโพสต์เล่นๆและไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นก็ตามเหตุเหล่าชาวเน็ตโลกโซเชียลจับตามองว่าดูเหมือนช่วงเขาดาวปีใหม่ที่ผ่านมานี้จะต่างคนต่างอยู่สงกรานต์โพสต์ภาพปาร์ตี้ปีใหม่กับแก๊งเพื่อนที่เขาใหญ่ส่วนแมทโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นชวนอมยิ้มว่าปีใหม่ไม่ขออะไรมากขอให้ข้างบ้านร้องเพลงตรงคีย์ก็พอส่วนรูปคู่กันล่าสุดแอบส่องไทม์ไลน์มากกว่าสามเดือนแล้วโดยตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยทีเดียวส่วนจะอะไรยังไงเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งรีบฟันธงรอฟังเจ้าตัวเขาออกมาอัปเดตสถานะหัวใจด้วยตัวเองจะดีกว่านะจ๊ะ